สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าจ๋าเสื้อสีดำนะคะ ชุดสีดำนะคะ ไม่จำเป็นเราไม่อยากซื้อค่ะ แต่ว่าเราจำเป็นต้องซื้อ เพราะว่าตัวเก่าเราใส่ไม่ได้แล้วล่ะครับนะคะตัวเก่าเราใส่ไม่ได้แล้ว แล้วก็ตัวเก่าเราใส่ออกงานหลายรอบแล้วนะคะ เราเบื่อนะคะ เราอยากได้ตัวใหม่นะคะ เพราะนั้นเราเติมค่ะเติมเติมไว้นิดนึงนะคะ ติดไว้ที่ตู้นะคะ เวลาเราจะใช้หยิบใส่ได้เลยคุณลูกค้าค่ะ เอาที่เราสะดวกพร้อมใส่ได้เลยนะคะ ผู้หญิงอย่างเรานะคะ จะบอกว่าเวลามีงานวิ่งหาเสื้อบางทีมันใส่ไม่ได้เสียอารมณ์นะจ๊ะจัดไปค่ะจัดไปนะคะ เสื้ออย่างเดียวนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ เป็นลูกไม้ฝรั่งเศสนะคะ เวลาลูกค้าท่านใดอยากได้เสื้อตัวนี้ก็บอกว่าลูกแจ้งแม่ค้านะคะ ลูกไม้ฝรั่งเศสค่ะ คอกลมแขนสามส่วนนะคะ จัดมาพร้อมผ้าถุงนะคะ เสื้ออย่างเดียวนะคะ ราคาตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาท ผ้าถุงจัดเข้าชุดแบบนี้นะคะ ชุดละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท สีดำไม่จำเป็นไม่อยากซื้อค่ะ แต่จำเป็นต้องติดไว้นะคะ เวลาเราจะใช้พร้อมใส่ได้เลยจ้ะ ของเรานะคะมีบริการตั้งแต่ไซส์ สามสิบแปด จนถึงไซส์ ห้าสิบ ห้าสิบสอง แล้วก็ ห้าสิบสี่ เลยนะคะ ไซส์ สามสิบแปด จนถึงไซส์ สี่สิบหก ราคาตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาท จัดพร้อมผ้าถุงแบบนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ถ้าไซส์ สี่สิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ ราคาอยู่ที่ตัวละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ บริการไปจนถึงไซส์ ห้าสิบสี่ เลยนะคะ ราคาตัวละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ จัดเข้าชุดแบบนี้ชุดละ สองพัน บาทเรียบร้อยนะคะ ฟรีค่าส่งเก็บเงินปลายทางได้นะคะ คุณลูกค้าแม่ค้ายินดีให้บริการนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ